เอาเปิดราคางัวสาวงามครับพี่น้องครับงัวสาวงามดูพริกแดงสดๆครับสูงร้อยยี่สิบเลยเด้อครับเป็นงัวงามครับเปิดถึกๆครับสิบสามห้าร้อย ราคานี่เป็นราคาลดแล้วเด้อจากสิบห้าเหลือสิบสามห้าร้อยผู้ใดสิรับ ขอพิกัดไกลๆครับพี่น้องครับส่งฟรีสามสิบโลพ่อครับนี่ถือว่าขาดทุนแล้วครับตัวนี้ครับสิบสามห้าร้อยไผสิรับครับมือนี้ครับ ตามหาเจ้าของครับมือนี้ครับท้ายต้นโตนนะครับเป็นงัวงามเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวงาม งัวงามเพศดำดีกกหางใหญ่ครับกกหางปีเล็บเสียบครับเบิ่งกกหางครับ สิบสามห้าร้อยเหลือตัวเดียวบ่มีหมูครับเอาไป เอาไปไว้เป็นหมูเนี่ยครับ เอาไปหาหมูนะครับผู้ใดมีหมูให้เพิ่นครับอยู่ตัวเดียวคนหล่อเลยครับ สิบสามห้าร้อยครับสาวงามเด้อสาวงามอายุก็ประมาณสิบเดือนแล้วนี่ พูนอู้เนื้อหนังดีครับงานดีอยู่เด้อครับงานดี งานดีต้นดีครับสิบสามห้าร้อย เป็นแม่บอกได้สบายครับงัวอนาคตครับ เป็นงัวอนาคต ผู้ใดสิรับไปดูแลตัวครับมือนี้ครับ สิบสามห้าร้อยราคาย่อมเยาครับนาเลี้ยงครับงัวตัวนี้นาเลี้ยง พูนนะหน้าตาครับแม่ใหญ่เถอะเด้อครับแม่เพิ่นครับ งัวไข่อยู่เด้อครับบ่แม่นงัวขี้ลายครับงัวไข่แน่อยู่ครับเป็นงัวงามเด้อครับเด้อ สิบสามห้าร้อยราคาขายเลยพิกัดบ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญคอกงัวบ่าวตึ๋งครับพี่น้องครับ เนื้อหนังดีลำโตดีแห้งครับตัวนี้ งามแท้แน่นอนครับสิบสามห้าร้อยไผสิรับฝ่าวโทรหาบ่าวตึ๋งเด้อ ส่งฟรีสามสิบโลครับตัวนี้เป็นราคาลดแลกแจกแถมแล้ว ขาดทุนก็ว่าได้ครับตัวนี้เลี้ยงก็เลี้ยงโดนแล้วอ้าวผู้ใดสิรับไปดูแลตัวครับ งามแท้แน่นอนลูกพริกแดงครับตัวนี้ครับ พูดนะ เบิ่งครับเล็บงามนะครับเล็บงามอยู่ อู้เล็บงามขนาด พี่ เบิ่งครับ แดงเข้ม ทุ่งเท่าขาวอย่างดี แดงฉ่ำๆเลยครับ เนื้อหนังดีครับ นิสัยเชื่อง สิบสามห้าร้อยประมาณสิบเดือนครับงัว กกหางไงพ่วงหางดำ ขาหลังเหยียดเข่าหนาวเลย นี่ เหลือตัวเดียวครับบ่มีหมูครับ พี่น้องสามารถรับน้องไปดูแลต่อครับมื้อนี้ประกาศตามหาเจ้าของใหม่ครับ เจ้าของใหม่อยู่ไสน้อเห็นหรือบ่น้อ ส่งใกล้ๆคือมื้อวานเนี่ยก็ไข่ อำนาจเจริญครับส่งแม่ทองมื้อวานครับ นี่ เอารับบ่พี่น้องรับบ่สิบสามห้าร้อยคุณพ่อคุณแม่เห็นคลิปนี้ เอาน้องไปดูแลต่อเนี่ยครับ อ่างอ่างหน้าหนาโพนๆเลยอ่างอ่างเลยนี่ครับลำดีดีครับงัวตัวนี้ ลำดีแห้งครับ ลำดีแห้งแข้งขาดี นี่ บ่ผิดหวังครับตัวนี้ไปบ่ผิดหวัง ลูกสาวของพริกแดงครับตัวนี้สุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลี อ่าสนใจโทรหาบ่าวตึงเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ทักหาได้เลยครับ ทักหาโทรหาได้เลยเบิ่งเนื้อเบิ่งหนังครับเบิ่งเนื้อเบิ่งหนังเพิ่นครับ เบิ่งเนื้อเบิ่งหนังครับบ่ขี้ลายครับงัวเป็นงัวงามเด้อครับเกรดงัวงามนะครับนี่ จัดว่าเป็นงัวงามเลยท้ายต้นดี ท้ายต้นดีเพศดำดีครับ เพศดำดีท้ายต้นดีกกหางใหญ่ดี พี่เบิ่งครับ สีแดงดีขนาดครับแดงจนเหลื่อมแล้วครับ เอาด่วนครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิได้จัดส่งมือนี้เลย ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ครับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับผม